พระโคตมะพุทธเจ้า คัมภีร์พุทธวงศ์ระบุไว้ว่า หลังจากพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว พระศาสนาของพระองค์ ดำรงอยู่ได้สองหมื่นปี ก็อันตรธานไปจากโลกมนุษย์ หลังจากนั้นเมื่อกาลเวลาล่วงเลยผ่านไปนานนับอสงไขย พระพุทธเจ้าพระองค์ใหม่ก็คือ พระโคตมะพุทธเจ้าก็อุบัติขึ้น เวลานั้นชาวโลกทั่วทุกแว่นแคว้น ต่างหันไปนับถือภูตผีปีศาจ บูชาเทวดา บูชาไฟ และนิยมการเซ่นสรวงบูชา ด้วยเครื่องสังเวยต่างๆ ทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต ขณะนั้นในชมพูทวีป ศาสนาพราหมณ์ คือศาสนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด